สี smoke นะครับ ก็จะมีไฟ daylight นะเป็นสายฟ้าปุ๊บเห็นไหมก็จะมีไฟเลี้ยวทั้งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เลย นี่ สวัสดีครับพบกับผมครับ Dome Vespa Channel นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 100 นะครับ ที่เกี่ยวกับการแต่งรถนะครับ ก็เดินทางมาถึง 100 EP แล้วนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็น Sprint150 ตัว i g e t นะครับ ปี 2024 เป็นสีเทาแลมโบนะครับ แล้วก็มาจัดแต่งใช้งบ 30,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ อยากจะได้รถใหม่สักคันหนึ่งนะครับ แล้วก็แต่งพร้อมออกรถแบบนี้ทักมาได้เลยนะครับ Line @domevespa นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับคันนี้นะครับเป็นสปรินท์เทาแลมโบแต่ง 30,000 ตัวรถ140,000นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันมาเลยนะครับ ด้านบนนะเราก็จัดเป็นงานคุมโทนสีดำๆแบบนี้นะครับ ใช้ตัวกระจกนะครับเป็นตัวของ RZM นะครับ ชุดหนึ่งพร้อมบูทอยู่1,400เป็นบานเล็กๆนะเลนตัดแสงด้วยสวยงามแบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนมือเบรกเราก็ทำเป็น powder coat นะครับจากสีเงินทำเป็น powder coat นะครับ ส่วนประกับกับตุ้มมาแฮนด์ตัวนี้เก็บดำมาอยู่แล้วนะกรอบไฟหน้าคิ้วบังลมก็ทำดำมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ มาแล้วก็ด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยโคมไฟแตกต่างไปครับ ก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวเลเวล10 สี smoke นะครับ ก็จะมีไฟ daylight นะเป็นสายฟ้าแบบนี้นะ พอเปิดไฟเลี้ยว ก็จะเป็นอย่างนี้มีเสียงรีเลย์ด้วย นี่นะครับ สวยงามชุดหนึ่งอยู่ 7,900นะครับสำหรับตัวไฟเลี้ยวเลเวล10นะครับได้ 4 ดวงเลยนะครับหน้า 2 หลัง 2 ด้านหน้าทำเป็นงานคาร์บอนนะแบบนี้เลย แล้วก็มีลิ้นบังแต่เป็นลายธงชาติอิตาลีนะครับ ชุดหนึ่งสับทั้งดั้งเลยนะ 2,200 ช่วงล่างอัปเกรดนะครับเป็นโช้คตัว yss นะครับตัว G Series นะครับหน้าจะโหลด 2 นิ้วหลัง 1 นิ้ว มีสปริงแดงกับดำคันนี้เป็นสปริงแดงนะ คุมโทนสวยๆเลยนะครับ ก็จะมี sub tank ด้วยนะชุดหนึ่งคู่ละ 9,000 นะครับพอเวลาเราเปลี่ยนโช้คเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนขาตั้งสั้นด้วยนะครับ ขาตั้งสั้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนใหม่ให้มันเตี้ยลงเพื่อให้ตั้งรถได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะอยู่ 800 บาทนะครับสำหรับขาตั้ง พักเท้านะครับใช้เป็นงาน CNC สีดำแบบนี้สกินสปานะครับแข็งแรงเลย อันนี้ก็สำหรับมีคนซ้อนนะ ผมว่าใส่ก็คุ้มอยู่เพราะว่าลูกค้าก็ถ้ามีคนซ้อนคนซ้อนก็สบายเลยตรงนี้นะครับ แข้งสายพานนะครับทำเป็น powder coat เก็บดำเพิ่มนะครับนี่สับอยู่ 1,700 บาทนะครับ ตัวแข้งสวยๆเลย โช้คหลังนี่สปริงแดงใช่ไหมมี sub tank ด้วยนี่เรามาดูไฟท้ายกันนะครับ ไฟท้ายก็ใช้เป็นของเลเวล10 เหมือนกันนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัว พอเวลาเราเปิดปุ๊บเห็นไหมก็จะมีไฟเลี้ยวทั้งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เลย นี่ซ้ายและขวา นะเวลาเบรกก็จะมีเป็นแบบซีซีขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหม นี่สวยงามนะครับไฟท้ายอยู่ประมาณ 6,200 นะครับแล้วก็ไฮไลท์อีกอันหนึงก็คือขาดไม่ได้สำหรับรถที่เราจัดทรงแล้วก็จะเป็นเบาะนะครับปาดหนังดำด้ายแดงนะครับโลโก้แดงมีธงอิตาลีแบบนี้เห็นไหม สวยงามเลยเบาะสับไปละ 2,000 นะครับ ก็เป็นไงรายละเอียดครบชุดเลยคันนี้นะครับสำหรับงบ 30,000 บาทนะได้แบบนี้เลยแล้วก็แต่งพร้อมออกรถใหม่เลยนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะอยากจะได้รถสักคันนึงก็ทักมาได้เลยนะครับ LINE @domevespa นะครับหรือว่าช่องทางก็จะมีเพจ Facebook เวสป้าวัชรพลนะครับ Dome Vespa Channel นะครับได้ทั้ง 2 ช่องทางเลย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดินทางมาถึง 100 EP แล้วนะครับ ก็ฝาก ติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ที่เป็น ผู้ติดตามมาดีโดยตลอดนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะ ว่าจะมีรถแต่งแบบไหนงบประมาณเท่าไหร่นะครับ ให้ผู้ชมได้รับชมกันอีกทีนึงนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ